อ้าวรถบัสไม่มีท่อไม่มีของ โอ้ยสะอึก
โอเคก็ ตรงนี้มีสเปซไม่ใช่สเปซไอ้
เออถังมาถังกูแบบ
ปั๊บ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 
ยังไม่เปิดให้หมดอ่ะ
ไม่เห็นตรงข้างล่างนะ
เออ
กดจำ
ไปเลี้ยวขวา
อืม ก่อน
ไปไหน
โอ้ มาแล้วพี่พิม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
แต่ตายแล้วตายแล้ว132โคตรโลโคตรโล
เออจะขวางดิเออจะขวางดิ
โคตรเลือด 132
แม่งเอ้ยโคตรโลแล้ววิ่งขวาง
แดกเลือดอยู่แดกเลือดอยู่ สวยโอ้
เอิร์ธคานขวางพี่ไปไม่ได้
ไม่แบด
จอกู
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยาไป
เออ ทำไมแต่ดังวะ ถ้ามันดำไม่รีโหลดโคตรเร็ว
โอ้โอ้โอ้ Come on
มาเนี่ย เด็กกี้กินเน็ต
เหรียญอย่าลืม
ป๊อปป๊อปแป๊บป๊อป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 
เมลาน
แอร์ดรอปี
ใครขับรถ
ขับนะ ผม
เอ้าทำไมเมลานีลงแล้วอ่ะ เมลานี
ลงอะไร
ลงตีม คอแตกโอ้ใครเขาคอแตกกันวะ อย่าไปหย่องดิขึ้นต่อเลยเดี๋ยวเล่นคืนเร็ว บุกบุกบุกขอบคุณบุกบุกครับ โล่ใหญ่ไปไหนวะเอิร์ธ
มีป่าผมมีป่า
Let's go เอ้า แล้วทำไม
เอ้า
กูเป็นคนขับ
เออ ผมลงมาพอดีเอาไปสองคันเลยปะ
โอเคซื้อของก่อนซื้อของ ร้านค้าก่อน
เออเนี่ยผมติ๊กไปละผมติ๊กไปละ
น่าจะไปแล้วอ่ะไม่น่าเหลือ โอ้โห ความสิ้นหวังนี้มาดูเองแล้วกัน
อะไร ของหายหมด โอ้สไตเกอร์เบิร์ด
เรามาช้าเกินไป
ไม่เป็นไรใช้สไตเกอร์เบิร์ดก็ได้
ซื้อบูนแล้วกัน
เนลปั๊มสีทอง
โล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 งี้ป่ะอะไรโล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 วะ
บูน
จะเลิกยัง เอิร์ธจะเลิกยังรุ่นถาม
ยัง
ยัง
ไหนเนี่ยนั่นแหละไม่เห็นวะ เห็นไหมน่ะ ที่โดนโกโจยิงอยู่ข้างหลัง
เอ้า โกโจ ล้ม
อีกตัวหนึ่งล้มยัง
เร็วคิดไอ้โกโจล้มนี่เอ้า เอาไอ้นี่ล้มเหรอพี่นึกว่าโกโจล้ม
ตัวหนึ่งก็โกโจอีกตัวหนึ่งก็โกโจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอตัวที่ล้มพี่หนักซ้ำยัง
นี่ไงซ้ำแล้วเนี่ยของทองเต็มเลย
อ้าวเนี่ย
เอิร์ธเอามาเอาบาลอนดิ
โอ้ยเหี้ยมันมีเหรียญหมาเมื่อกี้แอบเห็นอยู่
สไนไม้ นู่นนั่งอยู่นู่นเห็นว่าตรงรถชุบอะ ตาย ตะ
ว้าว
กูเมนสไนไม้เผื่อไม่รู้
ข้างใน
วิมีลามะด้วยว่ะเอิร์ธ
เนี่ยเอารถผมไปไว้ไกลๆเลยที่มันจะทันป่ะ
เฮ้ยในพุ่ม
นี่ไงยิงกันเลยพี่ เลือดจะหมดผมยิงข้อเกาะ
รถหลังเอิร์ธวิ่ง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  ใครอยู่เนี่ย
พี่มารับผมหน่อยรับผมหน่อย
ไอ้เหี้ยมันใครวะมาจากไหนกันเนี่ย
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
มันไล่ปะ
ดู
ไปจ้างดิเอิร์ธเอิร์ธไปจ้างดิบอดฮิวบอดฮิวบอดฮิว
เออ
เอิร์ธเร็วเร็วเอิร์ธเร็วเร็วมันขับรถอยู่เอิร์ธมันมาแล้วเอิร์ธเอิร์ธเร็วเร็วเอิร์ธเอิร์ธขึ้นรถเอิร์ธเร็ว
มามา เอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เชี่ยกูหล่นโอ้ย
มันบังของ
พี่มาอยู่พี่มาอยู่พี่มาอยู่ไหน bubble มันอยู่ใน bubble มันอยู่ใน bubble สวยเอิร์ธ โอ้โห bubble มึงเป็น main วินตันเหรอ สวยไอ้เหี้ยนี่ main วินตัน โกโจโกโจ
ขึ้นรถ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 เฮ้ย
ขึ้นรถอะไรโกโจอยู่นี่แล้วเออเราต้องฆ่ามันเอิร์ธ
โจอยู่ไหน ไล่ไล่แล้ว
โกโจซาโตรุ
อ้าวทำไมมันฆ่ากูได้วะ มันอยู่ในเกาะอ่ะมันอยู่ในเกาะอ่ะ เอาตายเลยแม่งอยู่ในเกาะไอ้
สุดที่รถเอามันตายวง
อยู่ข้างหลังพี่
เออพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
แทงขอแทงนะ เดี๋ยวหนีไปฮิวก่อนหนีไปฮิวก่อน
มึงใครเนี่ย
จะเอากูอีก
บอทตายแล้วโอ้โหใช้บอทชุบไม่ได้
มีเลือดปะโอเค9 วิ ไม่วิอ่ะมาเร็วอ่ะ
เอิร์ธนอนนิ่งๆบนรถ
จะตายแล้วนะ
เชื่อพี่ดิ
เออเออใช่ใช่10
คาลงมาคาลงมาคาลงมา
8 6จะแตกแล้วเพราะมันหยุดใช่ไหมสวย
บอกแล้วให้เชื่อพี่พี่เป็น season chapter 1 player เอิร์ธต้องเชื่อใจพี่
โคตรฉลาด
เอาไป ดูด้วยใคร เอิร์ธหลังยืนหลังรถบอสยืนหลังรถบอสไว้ยืนหลังรถบอสไว้
ยิงกูอยู่ ยืนอยู่ยืนอยู่
มันยิงรถเราช่างแม่งเดี๋ยวเราขับรถบอสไปก็ได้ไม่เป็นไร เอามาให้พี่กินต่อ
reload แป๊บ
เอิร์ธขับได้ปะ reload เสร็จแล้วขับคันนี้เลยได้ปะ
อืม เฮ้ยมันยิงทะลุเหรอ บนพี่
เอิร์ธพี่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
รถยังถือ เออเดี๋ยวผมจอดแล้วเท่ากับว่ามันอยู่ ข้างหลังพี่อะ พี่ออกมาจากประตูปุ๊บเอาเลย เอาเลย
ก่อแตกตัวทอง
ท้ายหนึ่งท้ายหนึ่ง
ตัวทองตัวทอง โหลโคตรโคตรเหลือ40เหลือ40เหลือ40ดิวอยู่ พี่ยิงไม่โดนเยอะเกินว่ะไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะ
มันดิวไปทางเนี้ย
อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ไม่
ซ้ำเพื่อนมันก่อน
เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
เอ้า มันมีจักมันมีจักผมขอฮิวก่อนผมขอฮิวก่อนรอก่อนได้รอก่อนได้
เอาจักมาเผื่อด้วย
เออ
น่าจะรอเคมเพื่อนแหละดูทรง เลือดพี่ก็ไม่ค่อยมีนะ
เอาจักไปเอาจักไปเอาจักไป
drop เลย drop เลย
ลงลง <gasps> โอ้
ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอิร์ธ <laughs> drop ได้เลยพี่มีช่องว่าง
เออมันแรงว่ะ เอ้ยอะไรทำไมกูแดกก่อน What the fuck
โอ้ยก็เอิร์ธตกเขา
ขวา
เอ้าขึ้นรถไม่ติด เอิร์ธ what's your back ขับทีขับที
อื้อหือ
ขับทีพี่เติม โอเคสวยไปเข้าวง ตีนช่างแม่งเรา reset ก่อนยาไม่มี
เออ
เหมือนพี่เห็น bubble นะตอนแรกที่ไหนวะเฮ้ยมีคนยิง
เฮ้ยมีคนยิงจากบอสจากบอสจากเกาะบอสจากเกาะบอส
ขึ้นรถ
พี่ไปขึ้นรถเลย
มีฮิว เฮ้ยเอ้ยมีเป็ดด้วยว่ะ
ผมไม่ถือแล้วนะเบสบอล
มันว่ายไปไหนได้วะเนี่ยเฮ้ยมันว่ายไปไหนได้วะเนี่ยเอาตัน
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
เอ้ยมีเป็ดด้วยตรงนี้เออตรงนี้มีเป็ดด้วย
พี่กลับมา ทำอะไรได้เป็ด
น่ารักเฉยๆ ไปดูดิ
อ๋อ
ใครสไลด์
มันลงไปไม่ได้วะ
พี่ทิ้ง bubble แล้วนะ late game แล้วไม่น่าได้ใช้แล้วมั้ง หรือควรเอาวะ
เออไม่ต้องใช้
มันเคมได้อะถ้าเกิดเอิร์ธล้มไกลๆอ่ะหรือใครกันสักคนล้มไกลๆ6 คนกันไม่เคมละ
เหลือหกคนอ่ะพี่บีมเหลือหกคน ไม่ต้องเคมไม่ต้องเคมแล้ว
แต่โกโจแม่งแสบจัดกลางอาณาเขตอี
แสบแสบมากแม่งหลายรอบอะที่ต้องสู้กับมันแล้วมันไม่ตายสักทีมันโลมากเลยนะแบบโดนยิงเยอะมาก
เฮ้ยมันยิงกันเอิร์ธมันยิงกัน
สู้กันอยู่นะ
ห้าคนห้าคน
ต้องไปแล้วอย่างเงี้ยตรงบอสอะตรงเกาะบอสข้างล่างเกาะบอสอาจจะ
โอ้ย
มันอยู่นอกวงปะ
เอิร์ธรอบนี้เราต้องลงรอบนี้เราต้องลง
ตายหาแล้วผมตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเอิร์ธ
ตายหาเลย เอาเบสบอลลุมตีโคตรเหี้ยเลย
ตัวเศษอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
เราไม่น่าขึ้นเราขึ้นเขาช้าไปรถบินไม่ได้นะโดม
ต้องฆ่าตัวเสร็จมันถึงจะได้ที่สอง เออไม่เป็นไรผมหน้าลงเลยอย่าเห็นอย่างนั้น ผมหน้าลงแล้วไปที่อื่นเลยถือดิวก็มี
เอ้า ไอ้นิดเลือด
อุ้ยพี่จุ๊บได้
มาดิสัตว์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 
ตายเยอะเลยเหรอ
มาดิสัตว์
รีบซ้ำมันก่อน โอ้เหลือ3 คนจริงๆด้วย มาแล้ว โอ้โลสู้ชีวิต ไฮกาวแน่นอนไอ้พวกเหี้ยเนี่ย ซ้ายพี่ระวัง
เออพี่รู้อยู่
7K season 1 player จะคัดหรือเปล่า 7K เข้าเลือด 7K เหรอโอ้โอ้ เอาดิ เปลี่ยนอาวุธพี่บีม อีโอเเหยียดขี้ เดอะแบกสัส
Chapter 1 Player
เหี้ยอะไรอยู่
Let's go.